เรียกกู
สวัสดีครับผมกรุงไทยทีเด็ดเก้าเก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งเต็มๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
มีใครมาเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ก็หลายคนครับตัวใหญ่พวกชาญยุทธซัลโวอะไรเงี้ย
มันก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
จิตดวงเล็กอะไร ใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยฝีมือครับ
วันนี้เรามาเจอกับรักชุมพร
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยไหมยัง
ก็ดูพี่อยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เก็บแข้งซ้ายพี่เขาต่อยตามสไตล์ตัวเอง
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่เนี่ยครับ
ที่ฐานอากาศนี่เนาะวันนั้นเราต่อยกับ
ที่ที่เดชครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนลิ้นเดชมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดวันนี้เรามาต่อยร้อยสิบแปดแล้วเราต่อเขาสองปอนด์เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหเยอะไปไหม
ก็เยอะอยู่ครับ
อืมคิดไหวไหมเวทเนี้ย
ก็ไหวครับ
อืมแต่ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับผม
แล้วเมื่อกี้เราสอบหนักแล้วไม่เกินหรือขาด
ร้อยสิบเก้าจุดสี่ครับเกินปอนด์จุดสี่
อ๋อก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้านะ
ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
ประมาณสี่กิโลห้ากิโลครับ
เราต่อยมวยมาลงตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
หกสิบ
เราคนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยทางบ้านช่วยติดตามเชียร์ด้วยครับไฟต์นี้สู้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีนะครับผม
เราไสยศาสตร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
จะซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่ราชพรครับ
อยู่ที่ชุมพรเลยที่พระชุมพร
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่นะ
ก็เยอะครับน้องๆในค่ายรถไสยศาสตร์เยอะ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าแปดห้าเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นน้องนะกรุงไทย
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยน้องมาปะ
ดูครับ
เขาเรามวยเขามวยสไตล์จำได้ไหม
ก็ไฟเตอร์ครับบูไปเรื่อยๆครับ
แล้ว วันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปแก้ไขเอาบนเวทีล่าสุดเราต่อยไปที่
ช่องสามครับ
ช่องสามวันนั้นต่อยกับ
ชกกับเพชรทองขวัญครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบก็คือเวทนี้เลย
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาต่อยร้อยยี่สิบเนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วแม่เกินหรือขาด
เกินปอนด์กว่า
อยู่ปอนด์กว่าก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายหน่อยนึง
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มที่ครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนี่น้องมาต่อให้เราสองปอนด์
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหมีผลไหม
มีมั่งแล้วครับ
<laughs> พอได้กำไรสองปอนด์ด้วยเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสี่ห้ากิโล
สี่ห้าโลได้เราต่อยมวยมาลงหมดเลยตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ก็เจ็ดแปดสิบครั้ง
เราคนจังหวัด
ชุมพรแล้ว
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้เต็มที่แน่นอนครับครับ
วันนี้คู่เอกด้วยนะ
ครับ
โอเควันนี้ขอให้โชคดีครับขอบคุณมากครับผม
ครับครับ